โมจัง โมจังไปเลย ไปเลย ไปเลยตามมามาไปเลยโยนเด็กเลย先に行って呼んでください。
おいで。
おーおーおー、もちゃんもね。バイバイ、バイバイ。บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ ก็คลิปนี้นะครับมีคอมเมนต์นะครับมาบอกว่าอยากให้อัพคลิปเพิ่มนะครับคือจริงๆผมถ่ายไปเยอะมากนะครับแต่ก็ พยายามหาเวลาตัดต่อแล้วก็เอามาลงนะครับช่วงนี้คืองานที่ ร้านนี้ค่อนข้างเหนื่อยนะครับงานร้านขนมปังอันใหม่นะครับยังไม่ถึงเวลาเล่านะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะออกคลิปมาเล่าร้านขนมปังใหม่ให้ฟังนะครับ
顔なしちゃんを一つと、
โอ้ไปดูนู้นไปดูนู้นสิไปดู
猫メロンを一つと、
猫ちゃん
コルコを一つと、トトロ。な、何が違うんですか？
カルちゃん。もちゃん、カルちゃん。
どれがいい？どれがいい？
あ、これ、これでいい。
こ、これ。
うん。ど、どっちでも、どっちでもいい。
ど、あと何がいい？
もちゃん。ああ、ああ。
ダメいったダメいった。
เอานี้นะ เอาขนมปังอะไรคะหืม ตัวนี้มั้ย โอ้โอ้ อ๋อ อืม จ้ะ วันนี้นะครับไปร้านขนมปังมานะครับเดี๋ยวจะมาแวะกินกับท่านบอบอนะครับผม อืมเดี๋ยวถ่าย เอาโมจังคอยก่อนนะคะคอยก่อนนะเดี๋ยวให้โมจังนะ อ๋อน่ารักจังเลยถ่ายรูปค่ะ
うん、待って待って。
ถ่ายรูปโมจังค่ะโอ้ คอยก่อนนะคอยนะโมจังนะอย่าเพิ่งกินนะ
こっち向いて、マミ。
โอ้
あ、
คอยก่อนค่ะโอ้โมจังโอ้
ほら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 。あーしてごらん、ここ。あー。あー、かわいいよ、ちん。
โอ้อร่อยไหม ขนมปังอร่อยไหมคะ ขนมปังอร่อยไหม มาดูเอากินดีกว่า อ๋อ อ๋อ อร่อยไหมกินได้ไหม ป๊าป๊าฉีกให้เอานี่อันนี้อันนี้ครับ โอ้ฉีกลูกตาค่ะโอ้ย นี่ดูนะครับนี่ขนมปังเป็นแบบร้านที่ไปซื้อมาเป็นตัวแบบ อะไรเป็นรูปการ์ตูนนะ นี่อันนี้รูปการ์ตูนน่ารักเลย
うん、こっちこっち。あ、これこれ、あ
อ๋อ สลับลูกกันค่ะ โอ้ อร่อยไหมกินไม่เป็นเหรอ เคี้ยวไม่เป็นเหรอ หนูยังเคี้ยวไม่ได้เหรอ
おお。
โอ้โอ้
うん、違うか。
ขอปังหน่อยคะให้ป๊าป๊าหน่อยอ่า
ねえ。
โอ้นี่ครับ
ちょっと待って、もちゃん。
เหมือนเขาจะเล่นเหมือนพวกอะไรพวกเมลอนปังนะครับแต่ว่าเขา เขาเอาตัวคุกกี้มาวางไว้ข้างบนขนมปังแล้วเป็นสีๆนะครับแล้วก็อบ ออกมาเป็นลวดลายนะครับ มาหลายแบบเลย บอกคุณนายแล้วขอถ่ายรูปนะครับเขาก็ แหม ทำไรอ่ะมาจอนทำไรอ่ะ
いや、これ。これ怖い。
นี่ อ๋อ เดี๋ยวดูอันต่อไปนะครับอันต่อไป นี่อันนี้ลายกิ้งก่าปะเนี่ยจะเป็นตัวการ์ตูน character ตัวการ์ตูนนะครับของ การ์ตูนญี่ปุ่นเขานะครับอ๋อเป็นแมว
猫バス。猫バス。あ、猫バスも嫌なの？あ、なんで嫌？
หมดหมดติด เออเดี๋ยวนี้เขาเริ่มมีแบบชอบไม่ชอบอะไรอย่างงี้นะเอาเอาลูกตาไหมกินลูกตาไหมคะกินลูกตาอ๋อ
あ、うん。
ลูกตาหน่อยมัมมัมอ๋ออืมโอ้ชอบกินลูกตาเหรอกินคุกกี้เหรอ นี่ครับ โอ้ โอ้ลูกตาหายไปแล้ว ลูกตาหายไปแล้วครับ อืมโอ้หนูชอบกินลูกตาค่ะ ข้างในนะครับข้างในเป็นไส้สตรอเบอรี่นะครับ ไส้แยมสตรอเบอรี่ธรรมดา ส่วนตัวเนื้อขนมปังเนี่ยผมว่ามันเป็นสูตรขนมปังหวานของของ ที่นี่เขานะครับ ต่อไปเจ้าตัวสีดำตัวสีดำนี่นะครับไม่รู้ว่ารสอะไร ผมกินลูกตาก่อน ข้างในไส้คัสตาร์ดครีมธรรมดานะครับ ก็เป็นขนมปังช็อกโกแลต ผงโกโก้ใส่ผงโกโก้แล้วก็ ไส้คัสตาร์ดครีมครับ ต่อไปนี้เป็นตัวแมวนะครับดูน้องโมจัง โอ้โมจังอร่อยไหม ดูเจ้าตัวแมวนะครับตัวแมวน่าจะเหมือนกัน มีหางด้วยโอ้ปั้นมันเป็นหางเลย ข้างในเป็นไอ้ช็อกโกแลตเขาเรียกว่าอะไรช็อกโกแลตเป็นเม็ดๆนะครับ อันนี้ตรงหนวดเขาเป็นเส้นนี่นะครับเส้นโซบะนะครับ เอ้ยโซเมนโซเมน ก็เป็นตัวการ์ตูนของญี่ปุ่นเขาอีกตัวหนึ่งนะครับนี่ ไส้อะไรนะเดี๋ยวผมขอดูไส้ก่อน ไส้สตรอเบอรี่นะครับไส้สตรอเบอรี่ด้านใน นี่สตรอเบอรี่ทะลักออกมา ไส้แยมครับ ก็ตัวนี้นะครับใครรู้จักการ์ตูนญี่ปุ่นน่าจะ น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาดีนะครับ ข้างในก็เป็นไส้บลูเบอรี่นะครับ อันนี้ก็โทโทโร่นะครับลูกตาหลุดไปอันหนึ่ง หรือไส้ข้างใน ไส้ช็อกโกแลตไอเป็นเม็ดๆแบบเมื่อกี้นะครับเหมือนกันเลย เอาละครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็คง จบประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับร้านขนมปังนะครับก็แนะนำว่าร้านชื่อลูเนรุปังนะครับเป็นภาษาญี่ปุ่นเขาเขียนแบบนี้นะครับแต่ก็อยู่ใน เขตองกะนะครับจังหวัดฟุกุโอกะติดกับคิตาคิวชูนะครับยังไงแล้วฝากกดติดตามนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปด้วยนะครับแล้วก็ จะได้ผมจะพาน้องโมนะครับน้องโมจังนะครับมาออกคลิปบ่อยๆนะครับเจอกันทุกคลิปเลยนะครับวันนี้ก็ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับผม